เวลาไปเที่ยวทะเลเพื่อนๆพักที่ไหนกันครับ ก็คงไม่พ้นพักที่รีสอร์ทใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับรีสอร์ทที่ติดกับชายทะเลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงมีโอกาสได้ใช้บริการรีสอร์ทหลายๆที่ เพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ว่ารีสอร์ทที่เพื่อนๆเคยไปพักเป็นรีสอร์ทนี้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเจครับ คุณเจเล่าว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร โดยในวันนั้นเนี่ยแฟนของคุณเจอยากจะไปเที่ยวทะเลมากครับ โดยบอกคุณเจในวันนั้น ซึ่งตอนนั้นเองคุณเจทำงานอยู่ในกะกลางคืน หลังจากออกเวรก็เลยคิดว่าตัวเองมีเพื่อนเป็นทหารอยู่ที่สัตหีบครับ เลยตั้งใจว่าจะพาแฟนไปเที่ยวที่ทะเลสัตหีบละกัน โดยในตอนที่ออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ตัวคุณเจก็ยังไม่ได้โทรบอกเพื่อน ตั้งใจว่าเดี๋ยวไปถึงที่สัตหีบก่อนแล้วค่อยโทรติดต่อกันอีกที หลังจากที่เดินทางจากกรุงเทพมาถึงตัวสัตหีบ ตอนนั้นคุณเจก็เลยโทรติดต่อเพื่อนคนนี้ แต่ปรากฏว่าตัวเพื่อนเองไม่ได้อยู่ที่สัตหีบในตอนนั้นครับ เพราะตัวเพื่อนเนี่ยติดราชการอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ในเมื่อเป็นแบบนั้นคุณเจเลยลองสอบถามเพื่อนครับ ว่าเพื่อนเนี่ยพอจะมีรีสอร์ทที่พอจะแนะนำให้ได้ไหม ตัวเพื่อนเองได้แนะนำให้ขับรถไปในโซนโซนหนึ่งนะครับ ผมขอไม่บอกโซนนะกันนะครับ ซึ่งโซนนี้จะมีรีสอร์ทอยู่มากพอสมควร ให้ขับดูแถวนั้นแล้วเลือกเอาเองได้เลย ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเย็นมากแล้วครับ คุณเจก็เลยขับไปตามที่เพื่อนบอก และก็พบเข้ากับรีสอร์ทที่หนึ่ง ทางรีสอร์ทก็ดูร่มรื่นดีนะครับ และแถมรีสอร์ทนี้ยังมีหาดส่วนตัวอีกต่างหาก แฟนคุณเจเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกชอบครับ แล้วก็บอกให้คุณเจเนี่ยคืนนี้เราเข้าพักกันที่นี่ ทั้งคู่ได้เข้าไปที่บริเวณเคาน์เตอร์ครับ เพื่อทำการจองเข้าห้องพัก เมื่อไปถึงก็ได้พบกับคุณลุงท่านหนึ่ง หลังจากแจ้งความประสงค์ว่าจะขอเข้าพักเรียบร้อยแล้ว คุณลุงได้สอบถามว่ามากันกี่คน คุณเจก็แจ้งไปนะครับว่าจะเข้าพักคืนนี้กันสองคน แต่มันมีเรื่องน่าแปลกครับ คือคุณลุงคนนั้นได้ให้กุญแจห้องพักทั้งหมดเจ็ดห้อง ส่งมาให้คุณเจเลือก ให้นำกุญแจเนี้ยไปเปิดเช็คห้องดูเองได้เลยครับ คือเจ็ดห้องเนี่ยถือกุญแจไปเลยเจ็ดดอก แล้วก็ไปเปิดเอาเองเลยว่าชอบห้องไหน ตัวคุณลุงเองเนี่ยไม่ได้นำพาเดินดูนะครับ แต่คุณเจบอกว่าตอนนั้นด้วยบรรยากาศความร่มรื่น และทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติมากๆ ตอนนั้นคุณเจไม่ได้คิดอะไรเลยครับ หลังจากที่เปิดเช็คห้องดูหลายๆห้องแล้ว สุดท้ายก็มารู้สึกถูกอกถูกใจที่ห้องเบอร์ห้า คุณเจบอกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าห้องเบอร์ห้าเนี่ยค่อนข้างจะกว้างขวางครับและดูเย็นน่าพักกว่าห้องอื่นๆ แต่ที่ห้องนี้ตรงกลางห้องด้านบนนะครับจะมีคานขนาดใหญ่คาดว่าจะเอาไว้รองรับน้ำหนักของบ้าน ตอนนั้นรู้สึกแปลกๆครับเพราะว่าห้องที่เป็นคานส่วนใหญ่ทางโรงแรมทั่วไปก็จะตีฝ้ากั้นเพื่อปิดคานตัวนี้ โดยตัวคานเองเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงปลายเตียงก็คือตรงปลายเท้าพอดีครับ หลังจากเลือกห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเจก็ได้นำเอากุญแจที่เหลือเนี่ยไปคืน คุณลุงบอกว่าถ้าต้องการอะไรให้มาเคาะที่บานเกล็ดหน้าห้องได้เลยหรือว่าโทรมาหาที่เบอร์คุณลุงโดยคุณลุงเนี่ยให้เบอร์ติดต่อมาด้วยนะครับ คุณลุงบอกว่าตัวคุณลุงเองเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลาถ้ามีอะไรเนี่ยให้เดินมาหาที่นี่ได้เลย คุณเจสังเกตว่ารีสอร์ทนี้ไม่มีพนักงานคนอื่นเลยครับนอกจากตัวคุณลุงเพียงแค่คนเดียว ไม่มีแม่บ้านไม่มีครัวไม่มีเด็กเสิร์ฟมีเพียงคุณลุงเท่านั้นที่อยู่ในห้องนั้น แต่ในวันนั้นน่ะเป็นวันพุธครับซึ่งเป็นวันกลางสัปดาห์และไม่ใช่เสาร์อาทิตย์และแถมยังเป็นช่วง low season อีกด้วย พนักงานอาจจะน้อยเป็นเรื่องปกติ คุณเจก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับ หลังจากที่ขนข้าวขนของเข้าห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเจก็รู้ว่าในตอนนี้ทั้งรีสอร์ทมีแค่ห้องพักของตัวเองเพียงห้องเดียวเท่านั้นครับเมื่อเข้าไปในห้องก็พบว่ามีความน่าแปลกเพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับ คือตัวที่เสียบคีย์การ์ดเพื่อเปิดระบบไฟภายในห้องพัก ปกติโรงแรมทั่วไปจะอยู่ที่ประตูหน้าห้องใช่ไหมครับแต่ห้องพักห้องนี้อยู่ที่หน้าห้องน้ำ ซึ่งเวลาจะเสียบคีย์การ์ดต้องเดินฝ่าความมืดเข้าไปที่จุดนั้น หลังจากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งคู่ก็เดินไปที่ชายหาด คุณเจกับแฟนคุยกันว่าน่าจะสั่งอะไรมากินกันที่ชายหาดสักหน่อยคุณเจก็เลยโทรไปตามเบอร์ที่คุณลุงให้ไว้ครับ แต่ปรากฏว่าเบอร์นั้นก็ติดต่อไม่ได้ คุณเจก็เลยเดินไปยังห้องที่คุณลุงอยู่เคาะบานเกล็ดตามที่คุณลุงบอก และตอนนั้นก็สอบถามคุณลุงว่าถ้าต้องการจะสั่งของกินครัวที่รีสอร์ทเปิดหรือเปล่า คุณลุงบอกว่าตอนนี้ครัวไม่เปิดครับแนะนำว่าให้ขับรถเลยไปอีกหน่อยก็จะมีร้านที่ขายอาหารสามารถสั่งของกินได้ เมื่อเป็นแบบนั้นทั้งคู่ก็เลยขับรถไปตามที่คุณลุงบอก พอถึงร้านอาหารคุณเจได้สอบถามกับทางร้านว่าสามารถไปส่งที่รีสอร์ทได้หรือเปล่า ทางร้านบอกว่าได้คุณเจเลยเริ่มสั่งอาหารครับเมื่อสั่งเสร็จเลยบอกให้ไปส่งที่ห้องเบอร์ห้าที่รีสอร์ทนี้นี้ แต่เมื่อเด็กในร้านได้ยินว่าห้องเบอร์ห้าตอนนั้นก็มีอาการแปลกๆครับรีบกระตือรือร้นที่จะจดออเดอร์ของคุณเจ ตอนนั้นคุณเจไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดว่าที่ร้านน่าจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะหรือเปล่าเด็กเลยดูกระตือรือร้นเป็นพิเศษ หลังจากนั้นคุณเจก็ได้เดินทางกลับมาที่รีสอร์ทเมื่อมาถึงก็ได้เอากุญแจและเอาคีย์การ์ดไปเสียบไว้ในห้องเพื่อเปิดแอร์และเปิดไฟทิ้งไว้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปที่ชายหาดครับเพื่อหาที่นั่งกินข้าวเย็นในวันนี้ บรรยากาศในรีสอร์ทค่อยๆมืดลงเรื่อยๆครับ มีเพียงแสงไฟสลัวที่อยู่หน้าบ้านพักแต่ละหลังเท่านั้น แต่แสงไฟนั้นก็ไม่ได้สว่างมากมายสักเท่าไหร่ครับ เวลาก็ผ่านไปจนเกือบจะสองทุ่มแต่ว่าน้องพนักงานเนี่ยยังไม่ได้นำอาหารมาส่งตามที่สั่งไว้เลยครับ คุณเจพยายามมองหาแล้วมองหาอีก และหลังจากนั้นไม่นานแสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ขี่เข้ามาในรีสอร์ท เด็กสองคนนั้นขี่รถซ้อนกันมาครับ คุณเจบอกว่าตอนนั้นสังเกตได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยมีท่าทีที่ไม่อยากจะแวะเข้าไปที่ห้องเบอร์ห้า ทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านห้องเบอร์ห้าแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับ คุณเจเห็นแบบนั้นก็เลยเดินออกไปยืนโบกมือแล้วบอกให้น้องขี่มาที่ชายหาดบริเวณที่ตัวเองนั่งอยู่ ค่าอาหารในวันนั้นห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวคุณเจเนี่ยให้เงินไปหกร้อยบาท น้องเขาเองได้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาห้าสิบบาทมาทอนได้ไหมคะพี่ ตัวคุณเจก็เลยบอกว่าไม่ต้องทอนพี่ให้ไปเลยทิปห้าสิบบาท หลังจากนั้นน้องทั้งสองคนก็กลับรถครับเพื่อจะขี่รถกลับ ก่อนออกไปทางน้องได้บอกกับคุณเจว่าจานชามที่กินเสร็จแล้วให้นำวางไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวน้องจะเข้ามาเก็บ ตอนนั้นคุณเจไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดแค่ว่าน้องทั้งสองคนน่าจะไม่อยากเข้ามาในเวลากลางคืนเพราะไม่รู้ว่าคุณเจเนี่ยจะกินเสร็จตอนไหนอาจจะนั่งอยู่ถึงดึกก็เป็นได้ คุณเจกับแฟนนั่งอยู่ที่ริมหาดจนเวลาร่วงเลยมาประมาณสี่ทุ่มครับ ในตอนนั้นก็พบว่าน้ำแข็งหมด คุณเจเลยเดินกลับไปที่ห้องพักครับเพื่อจะหยิบน้ำแข็งในตู้เย็น เมื่อเดินใกล้ถึงห้องคุณเจก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าตอนนี้สายตาตัวเองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าต่างเดินไปเดินมาในห้องตัวเอง แวบแรกในความรู้สึกตอนนั้นคุณเจบอกว่าน่าจะเป็นขโมยหรือเปล่า เมื่อเห็นแบบนั้นคุณเจเลยเดินกลับมาที่หาดครับไม่ได้แวะเข้าไปในห้อง โดยที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟังนะครับได้แต่ชวนแฟนให้กลับไปนั่งกินอะไรในห้องดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นก็ดึกมากแล้วครับแถมฝนดูท่าทางจะตกอีกด้วยคุณเจบอกกับแฟนแบบนั้นนะครับ ทั้งคู่ก็เลยเก็บข้าวของและเดินกลับมาที่ห้อง เมื่อคุณเจเปิดห้องเข้าไปก็พบว่าในห้องดูเป็นปกติครับไม่พบเจอใครหรือผู้หญิงคนนั้นอยู่ในห้องเลย เมื่อเข้ามาถึงแฟนก็ได้ขอตัวเข้าไปอาบน้ำครับเพื่อที่จะเตรียมตัวนอนด้วยความที่เวลาไปเที่ยวไหนมาไหนครับตัวคุณเจต้องเปิดทีวีทิ้งไว้ตลอดเพื่อให้มีเสียงในอยู่ในห้องตลอดเวลาครับ แต่หลังจากที่หารีโมทอยู่พักหนึ่งก็พบว่าห้องนี้ไม่มีรีโมททีวี คุณเจเลยใช้วิธีกดเอาที่ตัวเครื่องครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้านอนกันตามปกติโดยปิดไฟในห้องใช้วิธีเปิดไฟหรี่ไว้แทน ทำให้ยังพอเห็นทุกอย่างในห้องครับ หลังจากที่นอนไปสักพักคุณเจบอกว่ามีความรู้สึกว่าเสียงทีวีเนี่ยค่อยๆลดลงเองเบาลงเบาลงเรื่อยๆและตามด้วยเสียงตุ๊กแกร้อง บรรยากาศตอนนั้นดูแปลกมากๆครับจนตัวคุณเจเองสัมผัสได้ว่าคืนนี้น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ตอนนั้นก็เลยลุกไปครับกดเพิ่มเสียงที่ทีวีขึ้น เมื่อคุณเจเคลิ้มๆครับกำลังจะหลับอยู่ดีๆเสียงตุ๊กแกก็ร้องดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณเจถึงกับสะดุ้งนะครับเพราะเสียงตุ๊กแก เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งทำให้ตัวคุณเจเองมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา เวลาล่วงเลยผ่านมาจนเกือบถึงตีสอง เสียงทีวีที่หรี่ลงเองตอนนี้ได้เงียบไปแล้วครับ และเสียงตุ๊กแกก็ได้เงียบลงไปเช่นเดียวกัน คุณเจเริ่มสังเกตอาการแปลกๆของแฟนครับตอนนี้แฟนเริ่มมีอาการนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมา ตอนนั้นเนี่ยคุณเจนอนหันหลังให้แฟนนะครับ อยู่ดีๆแฟนก็หันมากอดคุณเจ แต่เป็นการกอดที่ไม่ใช่กอดแบบธรรมดาครับเป็นการกอดนั้นแน่นมาก เมื่อเป็นแบบนั้นคุณเจก็เลยหันมากอดแฟนแล้วคุณเจก็หลับไปทั้งแบบนั้น หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับอยู่ดีๆแฟนก็ปลุกคุณเจขึ้น แล้วบอกว่าเรากลับกันดีกว่า ตอนนั้นคุณเจงงมากครับเพราะด้วยอาการเพลียจากการที่เมื่อคืนไม่ได้นอนแล้วต้องขับรถในวันนี้ คุณเจเลยพยายามสอบถามครับว่าทำไมถึงรีบกลับ ตัวแฟนเองบอกว่ามีธุระด่วนที่ต้องไปทำที่กรุงเทพเมื่อดูเวลาก็พบว่าเวลาในตอนนั้นเกือบตีสี่แล้วครับ คุณเจได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจแต่ในเมื่อแฟนอยากกลับก็กลับก็ได้ ทั้งคู่ก็เลยลุกขึ้นเก็บของครับแล้วหลังจากนั้นก็ออกจากห้องพัก เวลาประมาณตีห้าครึ่งทั้งคู่ได้เดินไปเคาะบานเกล็ดที่คุณลุงอยู่ ในเวลานั้นคุณลุงตะโกนออกมาทันทีครับใครอ่ะ คุณเจเลยบอกไปว่าผมเองครับคนที่เช่าห้องพอดีผมต้องการเช็คเอาท์ เมื่อคุณลุงเดินออกมาได้ถามทั้งคู่ว่าทำไมถึงรีบกลับนอนไม่หลับหรอ ตัวคุณเจได้บอกว่าพอดีต้องไปทำธุระด่วนในกรุงเทพก็เลยจะรีบกลับครับ คุณเจก็เลยยื่นกุญแจให้กับคุณลุง คุณลุงก็รับกุญแจแล้วก็เดินกลับเข้าห้องนอนทันที ตอนนั้นคุณเจก็ยังงงๆนะครับ ว่าทำไมคุณลุงไม่ไปเช็คห้องพักหน่อยหรอ ว่ามีอุปกรณ์อะไรเสียหายบ้างหรือเปล่า หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลยขับรถออกจากรีสอร์ทครับ แต่หลังจากที่ขับรถออกจากรีสอร์ทได้ไม่นาน คุณเจก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะแฟนที่นั่งอยู่ข้างๆ ตอนนี้เริ่มร้องไห้ฟูมฟายครับ ร้องไห้หนักมาก คุณเจพยายามสอบถามว่าเป็นอะไร ทำไมถึงร้องไห้ ตัวแฟนได้บอกให้คุณเจเนี่ยแวะเข้าปั๊มก่อนครับ เมื่อจอดที่ปั๊มเรียบร้อยแล้ว แฟนค่อยๆสงบสติอารมณ์ลง แล้วเริ่มเล่าให้ฟังว่า ในตอนที่แฟนนอนอยู่ครับ แฟนต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงหัวเราะเนี่ยดังมาก ไม่รู้ว่าเสียงหัวเราะนั้นดังมาจากไหนครับ เมื่อเป็นแบบนั้นแฟนก็เลยค่อยๆลืมตา พยายามมองไปยังต้นเสียงหัวเราะนั้น แต่ภาพที่เห็นแฟนต้องตกใจอย่างสุดขีดครับ แฟนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหย่อนขาอยู่บนคานที่ปลายเตียง ผู้หญิงคนนั้นตาแดงและผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มให้แฟนครับ ทั้งคู่ต่างจ้องมองกัน ตอนแรกแฟนคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะตาฝาด ก็เลยพลิกตัวไปพลิกตัวมาอยู่หลายครั้ง แต่เมื่อมองขึ้นไปที่คานทีไร ก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นยังนั่งอยู่ที่เดิมตลอดเวลา ผู้หญิงคนนั้นจ้องมาที่แฟนแบบไม่ล้าสายตาเลยครับ เมื่อมองไปทุกครั้งก็จะเจอผู้หญิงคนนั้นนั่งจ้องและยิ้มให้ทุกครั้ง เสียงหัวเราะของเธอเนี่ยดังก้องอยู่ตลอดเวลา เป็นแบบนั้นอยู่นานมากครับ จนแฟนเนี่ยทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาปลุกคุณเจ โดยคุณเจเองไม่ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นนะครับ แบบที่แฟนเห็น และแฟนก็ไม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกแบบที่คุณเจได้ยิน แต่ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะแทน ส่วนประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ ตัวคุณเจก็ไม่ได้ไปสืบตามต่อนะครับ ว่าเรื่องที่ตัวเองเจอตัวเองเจอกับเรื่องอะไรเข้ากันแน่ เพราะว่าตัวคุณเจเองก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีโอกาสได้กลับไปที่รีสอร์ทแห่งนั้นอีกแล้ว ทุกวันนี้เวลาแฟนนอนก็ยังกลัวอยู่นะครับ ไม่กล้าหันหน้าไปมองบนเพดาน เพราะยังหลอนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปนอนรีสอร์ทที่ริมทะเล แล้วได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะออกกลางดึกแบบที่แฟนคู่นี้ออกกันหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆจะฝืนใจนอนต่อกันยันเช้า คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และหากว่าเพื่อนๆมีเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนๆเอง หรือว่ามีใครเล่าให้ฟังมา ถ้าอยากให้ผมได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังในช่อง ยังไงส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่เมลด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่ลงด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ